อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ฝนบ้างแดดบ้างเป็นธรรมดา ฝนตกแบบนี้ก็อากาศเย็นสบาย การบำเพ็ญเพียรของคนเรา ถ้าเราตั้งใจอะไรสักอย่าง มันต้องฝ่าฟัน ตั้งใจ จะไปถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง มันต้องฝ่าฟันไปให้ได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเราต้อง ฝ่าฟัน ความเพียร ไม่เกี่ยวกับ ฟ้ากับฝน นึกได้เมื่อไหร่ทำเมื่อนั้น และนึกได้บ่อยๆทำบ่อยๆ เรียกว่าเพียรเผากิเลส กิเลสก็คือสิ่งยั่วยวนทั้งหลายที่ทำให้จิตไหลไปหลงไปเผลอไปเพลินไป เพลินไปโลภเพลินไปโกรธเพลินไปหลง เพลินไปสุขเพลินไปทุกข์ นี่แหละเรียกว่า สิ่งยั่วยวน ก็ล้วนแต่เป็น อุปกิเลสทั้งหมดทั้งปวง คือความเพลินไป สิ่งนี้เราต้องฝืน เราต้องฝืน ด้วยกำลังเรียกว่าเป็นอินทรีย์ ทีนี้อยู่อย่างนี้ เราอยู่กับลมหายใจ อยู่ในป่าคนเดียวอยู่ในถ้ำคนเดียว อยู่ที่ภาวนาคนเดียวหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ดูลมหายใจไว้ ดูให้ถี่ๆไปเลยคือความรู้ให้มันถี่ๆอยู่กับลมหายใจเท่านั้น เรียกว่าการสำรวมอินทรีย์ ถ้าเราอยู่กับลมหายใจได้มันจะเป็นการสำรวมอินทรีย์ นะ สำรวมอินทรีย์สำรวมกายวาจาใจ ไม่ให้ใจไหลเพลิดเพลินไปกับความคิด เพราะคิดครั้งหนึ่งก็คือภพชาติ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความคิดนั่นแหละคือภพชาติคือนำเราไปเกิด ภพชาติจะมากจะน้อยให้สังเกตความคิด จะไปเกิดที่ไหนก็ให้ดูความคิด มันคิดดีหรือคิดไม่ดี ก็นั่นแหละ สิ่งที่จะนำไปเกิด ถ้าหากว่า ร่างกายของเราตายในขณะนั้น ขณะมีความคิดใดภพชาตินั้นก็เป็นอันหมายของสัตว์ทั้งหลาย เราจึงต้อง มีกุศลหล่อเลี้ยงจิตใจ ละบาป เป็นอาจิน อันไหนไม่ดี เลิกละถอย ใช้การ ข่มใจตัวเองด้วยบางครั้งเรียกว่าฝืน ที่จะไม่ไหลไปตามอำนาจของฝ่ายต่ำ ฝืนที่จะไม่ไหลไปตามอำนาจของความชั่วทั้งหลาย ในบทฝืนเราก็ต้องฝืน ฝืนด้วยกำลังอินทรีย์ ที่เรามีอยู่อบรมอยู่ และความฝืนนั่นแหละก็เรียกว่าเป็นความเพียร เพียรข่มใจ เป็นความอดทน อดทนไม่หลงไหล อดทนไม่ไปตาม สิ่งที่มายั่วยวนทั้งหลายนั่นแหละ เรียกว่าข่มใจ มีทั้งความเพียร มีทั้งความอดทน คราวนี้ความเพียรกับความอดทนก็จะเป็นขันติบารมี วิริยะบารมี บารมีทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อประชุมกันแล้ว เต็มเปี่ยมสมบูรณ์เมื่อใดความโภคะอันสมบูรณ์ ความสมดุลความสมบูรณ์ปรากฏเมื่อนั้น เราก็จะถึงที่หมาย เมื่อใดที่เรายังไม่ถึงที่หมาย เราก็ดูจิตเราไว้ ดูกายเราไว้ อย่างไม่เดือดร้อน เมื่อยังไม่ถึงที่หมาย ก็ไม่ต้องทุกข์ รออยู่แบบไม่ต้องทุกข์ เมื่อใดประตูสัจธรรมยังไม่เปิด เราก็อย่าประมาท จงตื่นรู้อยู่เสมอเสมอนั่นเอง ให้มีความตื่นรู้อยู่กับกายกับใจอยู่เสมอ อย่าเผลอไผลไปกับความคิด คือมีผู้รู้ คิดก็รู้ ไม่คิดก็รู้ หายใจก็รู้ นะ มันตั้งอยู่ที่ตรงไหน ที่มันเด่นชัดเราก็รู้ตรงนั้น เรียกว่าตื่นรู้ รู้แบบไม่ไปเป็น มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน มันจะรักเหรอ เอารักก็ช่างมึง กูไม่รักด้วยกับมึง มึงจะทุกข์เหรอ ทุกข์ก็ช่างมึง กูไม่ทุกข์ด้วยกับมึง มึงอยากไปเหรอ มึงไป มึงอยากไป มึงก็ไป กูไม่ไปด้วยกับมึง เรียกว่าดูอยู่เป็นกลาง เห็นอยู่เป็นกลาง รู้อยู่เป็นกลางนั่นเอง